ตัวเต็มของ Black Clover ในตอนที่ 356 มีชื่อตอนว่า Neverland โดยที่เนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาที่ยูโน่และกลูเซียสทั้งคู่นั้นกำลังเผชิญหน้ากันแต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยเหล่าอัศวินเวทมนต์นั้นก็กำลังต่อสู้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งพวกเขานั้นได้ใช้เวทมนต์ในการต่อสู้เหล่าทูตสวรรค์ แต่ว่าก็น่าเสียดายเพราะว่าเหล่าทูตสวรรค์เนี่ยแต่ละตัวนั้นก็ต่างมีความสามารถของพลังเวทมนต์ที่มันสูงมาก แถมทูตสวรรค์แต่ละตัวเนี่ยยังสามารถใช้พลังเวทมนต์ได้หลากหลายท่าอีกด้วย เพราะฉะนั้นภาพที่เราเห็นนั่นคือเหล่าอัศวินเวทมนต์เนี่ยก็ต่างต่อสู้ด้วยความยากลำบากและก็ไม่เห็นวี่แววที่จะเอาชนะ โซนั้นก็เลยเข้ามาเพื่อใช้โกเลมในการต่อสู้ และเธอนั้นก็ได้ใช้โกเลมนั้นต่อยเข้าไปที่เหล่าทูตสวรรค์แต่ว่าการโจมตีของเธอเนี่ยก็กลับไม่สามารถทำอะไรเหล่าทูตสวรรค์ได้เลยสักนิด ซึ่งในช่วงเวลาที่ทุกคนนั้นกำลังสิ้นหวังเนี่ยยูโน่กับซิลนั้นก็ได้ใช้ท่ามานาโซน ซึ่งมันคือพลังเวทมนต์ของดวงดาวบวกกับภูตลมทำให้เกิดความสามารถใหม่ที่มีชื่อว่าเนเวอร์แลนด์ซึ่งมันเป็นท่าที่ครอบคลุมทั้งเมืองเอาไว้และพลังของมันเนี่ยก็จะสามารถควบคุมพลังเวทมนต์และก็ห้วงเวลาภายในมิติ และแถมยังทำให้เวทมนต์ของพวกเดียวกันมีความสามารถและก็พลังที่เพิ่มขึ้นอีกด้วย เหล่าอัศวินเวทมนต์เมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยมีแรงขึ้นมาและพวกเขาเนี่ยก็ได้ลุกขึ้นมาอีกครั้งแล้วเข้าร่วมการต่อสู้ทูตสวรรค์ ลูเซียนเมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยพุ่งเข้ามาที่ยูโน่พร้อมกับใช้เวทมนต์กาลเวลาซึ่งเขาเนี่ยสามารถเร่งเวลาเพื่อทำให้ยูโน่นั้นแก่ตายได้ แต่ว่ายูโน่นี่ก็หันกลับมาแล้วก็บอกนะว่าเวลาของนายเนี่ยมันไม่เดินต่อไปตามที่นายคิดหรอกนะ ลูเซียนก็เลยเข้าใจทันทีนะว่ายูโน่เนี่ยคือคนที่มีความสามารถเวทมนต์ในการต่อต้านเขา ลูเซียนก็เลยบอกนะว่ายูโน่เนี่ยคงจะเป็นคู่แข่งของเขาสินะ แต่ว่ายูโน่นี่ก็ตอบกลับมาทันทีนะว่าแกน่ะไม่ใช่คู่แข่งของฉัน เพราะว่าแน่นอนนะว่าคู่แข่งมันแค่คนเดียวของยูโน่เนี่ยนั่นก็คือแอตตาที่เป็นคู่แข่งของเขาตั้งแต่เด็ก และในตอนสุดท้ายแล้วก็จะได้เห็นว่ายูโน่เนี่ยเขานั้นได้ใช้ท่า Spirit Drive และใช้ดาบของเขานั้นฟันใส่ลูเซียแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเนื้อหาทั้งหมดก็ได้ตัดจบลงซะก่อนฮะ เราก็เลยไม่รู้นะว่าตกลงแล้วยูโน่เนี่ยเขานั้นจะสามารถต่อสู้กับลูเซียได้นานแค่ไหนนะฮะ โอเค และนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของ Black Clover ในตอนล่าสุด ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปอัปเดตแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ